นะคุณลุงจะรู้เพราะว่าปลากระตุงมันจะหนี
<laughs> เพราะว่า ฮะ ไหน <laughs> ปิงปอง ผมไม่ค่อยเห็นปลาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เย็น 16:47 45 ประมาณนี้แหละ
แต่ว่าร้อนมาก
เช้านี้ฝนตก ยังออกไปไหนไม่ได้เลยครับ ฝนเริ่มจะหยุดละ หวังว่าน่าจะไปได้ เด็กทุกคน นั่งดูการ์ตูน รอ ฝนหยุดแล้วครับ พาเด็กๆเดินเก็บหอยเก็บทรายนะครับเก็บได้เยอะเลย จะเอาไปจัด เป็น หาขวดโหลใสๆแล้วก็ไปจัดเป็นเหมือนกับ ปะการังอะไรทำนองนี้เห็นที่เขาจัดที่โรงแรมสวยดี ก็เลยปิงปองอยากจัดก็เลยพามาหาหอยหาปะการัง
รองเท้าน้องไม่จม
อ๋อไปวิ่งไปวิ่งวิ่งลูก หาได้แบบไหนมาดูซิ อ๋อสวยสวย ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ ดูความใสของน้ำครับ น้ำใสมากเลย
พ่อแบบนี้แบบไหน
โอ้มันมีเยอะแล้วลูกแบบเนี้ย เดี๋ยวจะเอากลับบ้านไม่ไหวมันหนักตอนนี้เริ่มหนักแล้ว
ไปเล่น
เดี๋ยวไปเก็บไว้ให้แม่เก็บไว้ก่อน
ใส่น้ำด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกัน เราจะไปเกาะหวายเอาตัวเองมันจะลด
อะไร
โอ้ เดี๋ยวเราไปเกาะหวายกันครับ ดู ไม่แน่ใจว่าจุดนี้เป็นจุดดำน้ำหรือเปล่า มีหลายกลุ่มหลาย ทริปเลยมั้งเนี่ย ดำอยู่ในเกาะเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าของเราจะไปอีกด้านนึง มีไว้ตื่นเต้นไหมจะได้ไปดำน้ำจริง หลังจากซ้อมมาหนึ่งวันที่หน้ารีสอร์ท
แบตพ่อจะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
เนี่ยแบตพ่อจะหมดเนี่ย
ยังเหลือเยอะอยู่ เดี๋ยวเราไปดำดูของจริงแล้วว่าจะเป็นยังไงมันจะสวยกว่า ที่หน้ารีสอร์ทเรามากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน
ยังเด็ก
เราถึงแล้วพร้อมยังเด็กๆเนี่ย ตรงจุดเนี้ยอันนี้เกาะหวาย
เมื่อกี้คุณลุงบอกว่า ถ้าใครฉี่เลยนะคุณลุงจะรู้เพราะว่าปลากระตุงมันจะหนี
<laughs> เพราะว่าน้ำมันอุ่นใช่ไหมปลามันจะหนี
ปลาการ์ตูนชอบน้ำเย็น
ก็จะรู้ว่าใครฉี่ คุณลุงบอกว่าปลาการ์ตูนมันเป็นสีเหลืองที่นี่ไม่ใช่สีส้ม เราคอยดูนะว่าจะเป็นยังไงว่าจะมีจริงหรือเปล่า เราคอยติดตามกัน ฮะ ไหน <laughs> ปิงปอง ปิงปองก็มาว่ายดำน้ำกับเขาบิ๊กไบค์ก็มาดำน้ำกับเขา
แต่แม่ไม่ดำน้ำ
เดี๋ยวจะให้ดูบน ในใต้น้ำนะครับเป็นยังไงบ้าง ไม่ค่อยเห็นปลาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เหยียบอยู่บน
ตาเขียว ฟังเลย ก่อนไหม
เสร็จแล้ว
ปองมาจากไหนฮะ
หน้าแดงหมดเลยปิงปอง สนุกไหมลูก
สนุกสับปะรดอร่อยไหมบอก
กินสับปะรดเลยแต่ละคน
ได้เลย
อย่าทำน้อง
แม่ไม่ได้ลงเลยลงไปนิดเดียว <laughs> ลงไม่ถึง1 นาที
หนู
ลงปุ๊บขึ้นพับเลย <laughs> ไม่กลัว
ไม่ไหวกลัว
บิ๊กไฟกับพ่อเล่นตั้งนาน
แม่อ้วนมากเลยวันนี้
วันนี้เราทำอะไรกัน
พายเรือใส
พายเรือ เห็นไหม น้องพี่ปองสนุกไหมลูกปองสนุกไหมคะ
แต่แม่อ้วน แม่ถ่ายไปด้วยดูนี่สิ
อ่า ไว้สนุกไหม
เร็วไหมไม่รู้สนุกมากแต่เรือมันจะจมเพราะว่าแม่อ้วน
หรอ
ใช่
เออ มันเป็นเรือแบบใสๆด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมเป็นเรือแบบใสๆ
แต่ปองกลัวมันจมอ่ะปองกลัวมันหล่นอ่ะเพราะว่ามันใส่ปองมันชอบ
อืม
มาลง
เรือเป็นใสๆสามารถมองเห็น
เห็นปลา
ปลาที่อยู่ข้างล่างได้
กำลัง
ชอบเลยแบบ ว่าไปตรงนี้ก่อนตรงนั้นน่าจะเป็นเกาะ
ใช่
มีไว้พายเป็นไหม
ตรงนั้นมีปลิงทะเลเยอะมากตรงนั้นพอเห็นเมื่อเช้าเนี้ย คือเจอ
อืม ด้านนี้เป็นที่พัก
เราจะถ่ายใต้น้ำ
เป็นริม ริมที่พักเป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยวพ่อพา
แล้วก็เป็นชายหาดสวยมาก
เที่ยวรอบเกาะเลย
ถ้าไปเที่ยวรอบก่อน
ชายหาดเกาะนี้เป็นเกาะที่สะอาดมากเลย ทะเลก็คือสะอาดแล้วก็ทรายมันก็คือจะขาวใส
พ่อแล้วไปตรงนี้ น้ำใสมากเลย
ใช่ค่ะ น้ำใสมากเลยใช่ไหมคะน้องปิงปอง
ใช่
น้องปิงปองประสบการณ์ครั้งนี้ปองชอบไหมคะลูก
ชอบที่นี่
ชอบ ชอบที่นี่
แต่มันไม่มีอ่างน้ำ
มันไม่มีอ่างน้ำแต่ว่ามีทะเลใช่ไหมคะ
ใช่
อื
เลี้ยว
ม
ไม่มีสระน้ำแต่มีปลา
โอเค เนี่ยเรามาดูรอบๆเกาะนะคะ อันนี้บริเวณฝั่งของเกาะทั้งหมดนะ
ม
กำลังจะพาแบบ
ี โรงแรมของหนูด้วย
พา พายเรือรอบเกาะ
คือเป็นเลข105
105เหรอคะ
ใช่ ไม่ใช่ 501นะ
รอบๆเกาะบริเวณรอบๆเกาะทั้งหมดนี้ก็คือเป็นหาดก็สามารถเดินเล่นได้ทั้งหมดนะคะ นะ
จะได้เล่นน้ำด้วยแต่งชุดว่ายน้ำมาอยู่น่ะ
ใส่ชุดว่ายน้ำมาด้วย
มีเรือด้วย
16:41 45ประมาณนี้แหละ
แต่ว่าร้อนมาก โอเค
ตรงนี้แม่มันได้ว่าไปยืนได้
จริงๆ จริงๆสะพานเนี้ยมันสามารถเดินข้ามได้นะ มันน่าจะโดน มันน่าจะผุ น่าจะพัง เพราะว่ามันน่าจะโดนพายุอะไรสักอย่าง มันก็เลยหัก
อายุคนละโด ตอนนี้เราจะบอก
บริเวณด้านโน้นเป็นเกาะช้างนะคะ
ใช่ค่ะขอช่างอะไรแดงๆอ่ะแม่
ด้านโน้นเป็นเกาะช้าง เป็นใบไม้ค่ะลูก
เป็นไม้มันสีแดง
นี่นะ เรากำลังจะพาไปเกาะล้างนะคะ ที่บริเวณเป็นบริเวณเจ้าของเดียวกันที่มันมีสะพานข้าม แต่ว่าเขาไม่ได้ให้แบบ เขาไม่ได้ให้เราข้ามไปเพราะว่า มันพัง เราเลยพายเรือมา
ถ้าเอาโดรนบินตอนนี้มาถ่ายนี้มันจะ perfect มากเลย
แต่ต้นไม้มันคือต้นอะไรมันสวยมากเลยอะ
ต้นติ๊กติ๊ก
เหมือน
กำลังเต็มเลยค่ะ
หมูที่
มาส่องดูปะการังมีไหม
ว้าว
มีไหม มีปลาเห็นไหม
ไม่เห็น
เออ
เห็นปลา
มีปะการังไหม
เห็นไหม
มองเห็นเลย
ใสมาก
เห็นปะการังเป็นบางจุดเหรอตัวเอง
ใช่
แล้วขามาบานทำไมอ่ะ มันมอง
เดี๋ยวเราจะมาปล่อยเด็กๆไว้ที่เกาะล้างนี้ ให้เด็กๆฝึกการผจญภัย
แล้วก็ปล่อยทำไมอ่ะปล่อยทำไมตามทุกวันไม่เอาว่าไม่
แล้วค่อยมารับ ไม่เอา เอาไม่เหรอ
เขารู้แล้วมันตรงนี้มันตื้นมากมันจะขูดเรือเหมือนครั้งก่อนที่เรามาพี่ไว้จำได้ไหม
จำได้
มันขูดเรือ
ระวังโดนหินนะ
เออ
เส้นส่องดูหินเยอะมากเลย
อุ้ยมีปลาด้วยกินทะเลไหม
เออ อ๋อมันเตี้ย อ๋อมันหินเยอะตัวเองถ้างั้นเดี๋ยวมันจะไอ้นี่นะ
มันจะขูดเรือ
จะขูดเรือเดี๋ยวเราไปไม่ได้
กดปิดยังมันเปิดนานแล้ววิดีโอเขาขี้เกียจโหลดกด
พ่อนี่คือปูอันนี้พ่อ ดูใต้น้ำสิ ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็น เป็นทรายไง
ไฟเต็มเลย
ทรายขาว
มีอะไรเต็มไปหมดเลย
ไม่ได้ไปเล่นน้ำ
ไปเราจะไปต่อเรื่อยๆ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 นี่คือพ่อพายเรืออ๋อมองไม่เห็น นี่คือพี่กลา พ่อพายเรืออยู่ฝั่งนี้ แล้วนี่คือปิงปังอยู่นู่นมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไร
ดูน้องปิงปองครับ หิว ตักเองกินเอง กับข้าวไม่มา มาแค่อย่างเดียว กินไม่รอกับข้าวเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่รถเขาอยู่ไหน